มื้อนี้สาวน้อยก็ว่าสิมาขนเอาเฟืองค่ะพี่น้องคะ เอาสามล้อลงมาเนาะ สิขนเฟืองใส่สามล้อขึ้นไปกองไว้ค่ะ เพราะว่าสาวน้อยสิเอาไปไว้ใส่ต้นมะเขือกับต้นไม้ที่เราปลูกไว้อยู่ในสวนเนาะ ต้นมะกล้วย ต้นมะพร้าวนะหมู่นั้นแหละค่ะ เพราะว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวออกหมดแล้ว เราก็สิมาขนเอาเฟืองค่ะ เดี๋ยวสิขน นี่แหละ ขนมาใส่สามล้อไปพี่น้องค่ะ แต่ว่าแดดๆ ค่ะมื้อนี้นะ อากาศอบอุ่นขึ้นหลายแล้วก็แดดค่ะ ไป เดี๋ยวสิฟ้าวไปขนเอาเฟืองกันซะก่อนค่ะ สาวน้อยสิมาฮุบเอานำไฮ่นาแบบนี้ค่ะ เพราะว่ารถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวเนาะ เวลารถเกี่ยวเกี่ยวนี่เฟืองกะสิมุ่นจักหน่อย เฮาก็สามารถเอาไปใช้งานได้ง่ายค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงอาวเพิ่นก็เลี้ยงควายอยู่เด้อค่ะ เพิ่นสิมาอัดเอาเฟืองอยู่เนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นนาอาวค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ ยังมาบ่ทัน เพราะว่า <laughs> พี่น้องเพิ่นก็หางัวหาควายมาเลี้ยงใส่ค่ะ เนาะ มันเป็นท่งปล่อยค่ะ บ่ทันมีฮั้วมีหยังเนาะ พี่น้องเพิ่นก็เอางัวเอาควายเข้ามาได้ค่ะ นี่ แต่สาวน้อยก็สิฮุบเอาซะก่อนค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเฮาสิฮุบเอาไปไว้เก็บไว้ใส่เนาะ ใส่ต้นไม้ต้นตอก ให้เก็บความชุ่มชื้นในเง่าไม้เง่าอันผัก พืชผักที่เฮาปลูกค่ะพี่น้องค่ะ มา เดี๋ยวสาวน้อยสิลงไปเก็บเอาซะก่อนค่ะ น้ำหากะแห้งด้วยค่ะเนี่ย ปกติน้ำยังเต็มอยู่ สาวน้อยสิหุบกองไว้แล้วก็สิเอาขึ้นไปใส่รถสามล้อเนาะ แล้วก็สิขี่ขึ้นไปขนกองไว้ค่ะ เดี๋ยวหุบกองไว้ใส่กันค่ะ ว้า มื้อนี้แดดแบบยังแฮงค่ะ แดดเปรี้ยงป้างเลยค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยขอหุบต่ออีกสักก่อนค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ขนเฟืองขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นไปเก็บไว้ซะก่อน แล้วเฮาจะค่อยสิลงมาเอาอีกเนาะพี่น้องค่ะ มันขนได้เทื่อละส่ำนี้ค่ะ ไป เดี๋ยวไปกันเลยจ้า มา เดี๋ยวสิเอาเฟืองขึ้นไปเก็บซะก่อนค่ะ แล้วค่อยลงมาเอาอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวน้อยก็จบไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อ